มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะสิ่งที่ทุกท่านนะฮะ อาจจะรอคอยนะครับระบำสายน้ำพุนะฮะที่มีความยาว 400 เมตรเนาะพี่น้องเนาะ มองไปด้านล่างนะฮะจะเห็นนะฮะสิ่งตระการตาคือนะฮะนักท่องเที่ยวก็ถือว่าจะ ชื่นชมนะฮะส่วนหลายก็จะเป็นชื่นชมทั้งหมดเลยนะชื่นชมเลยครับ ต่างเซลฟี่นะเก็บภาพบรรยากาศไว้นะครับมาเที่ยวประเทศไทยหนึ่งครั้งนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่านะช่วงนี้ประเทศไทยนะเป็นช่วง low season นะครับของการท่องเที่ยวแต่ว่า นักท่องเที่ยวก็ยังมาหลายคือเก่าเลยไปทางเลยนะ ว้าว มองไปไกลๆซะก่อนนะฮะจะมองเห็นนะตึกสูงใหญ่ที่มีรูปทรงแปลกตา ฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวาที่บาโบแพลนกล่องไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหตึก นะฮะตึกที่มีจุดชมวิวสูงที่สุดเนี่ยคิง พาวเวอร์มหานครนะครับ แต่สิ่งที่อยากนำเสนอเนี่ยข้างล่างพี่น้องเอ๋ย คลิปนี้เป็นคลิปใหม่ล่าสุดที่บาบูอัปเดตเนี่ยช่วงเดือนที่6เนี่ยพ.ศ. 2567เนาะพี่น้องเนาะ ระบำสายน้ำที่มีความยาวและมีความงาม บาบูเองก็ถือว่าอยากให้พี่น้องเนี่ย ได้เห็นเนี่ยภาพบรรยากาศอาจจะบอกได้ว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตของทุกท่านก็ว่าได้เนี่ยหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นอาจจะเคยมานะครับแต่บอกเลยว่า ประเทศไทยนะครับมีให้รับชมทุกวันนะครับทุกมื้อนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรอบ1 ทุ่มนะครับของการ แสดงระบำ สายน้ำนะฮะ ห้างไอคอนสยาม บาโบเองก็ถือว่ามา ทุกๆครั้งนะครับก็ จะ อดบ่ได้ที่จะ ถ่ายภาพบรรยากาศแบบนี้หรือว่า ภาพบรรยากาศประทับใจแบบนี้ให้พี่น้องได้เห็นและก็ได้รับชมนะฮะถึงความตื่นตาตื่นใจ โอ้โหงามพี่น้องงามงามบอกเลยว่างามเนี่ย มา10 เทื่อเนี่ยก็ ประทับใจ10 เทื่อเนาะพี่น้องเพราะว่าตื่นตาตื่นใจหลายนะฮะ นี่แหละคือประเทศไทยนะนี่คือสิ่งที่ unseen อีกหนึ่งการแสดงเนาะพี่น้องเมื่อมาเที่ยวประเทศไทย ได้เห็นได้สัมผัสอาจจะต้องตื่นตาตื่นใจเป็นแท้แน่นอนนะฮะ ระบำสายน้ำนะที่ไม่เหมือนใครนะครับ ถ้าจะบอกว่าประเทศไทยสวยงามบ่สวยงามพี่น้องเลยนะฮะฮักประเทศไทยบ่ฮักนะครับ ส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อนะฮะเพราะว่ามี FC เป็นกับมาคอมเมนต์ได้หลายนะครับ ว่าบาบูนะฮะจริงใจบ่ว่าซั่นนะครับ <laughs> อยู่เมืองไทยตอนนี้ก็20 ปีแล้วพี่น้องเอ้ยนะสร้างครอบครัวเนี่ยเป็นเขยฝั่งไทย ความจริงใจก็ต้องมีเป็นแท้อย่างแน่นอน เอาแพลนกองไปทางด้านซ้ายเนี่ยจะมองเห็นเรือสำราญเนี่ย ที่จอดเนี่ย รอรับนักท่องเที่ยวที่จะล่องเรือเนาะพี่น้องเนาะ บนสายน้ำมหัศจรรย์ของเมืองไทย สายน้ำเจ้าพระยานั่นเองว้าว ตอนนี้แสงก็ถือว่าบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเองก็ถือว่าบันทึกภาพให้ได้เห็น ให้ได้สัมผัส ว้าว เอา เปลี่ยนมุมพี่น้องเปลี่ยนมุมมามุมฝั่งนี้กันแล้วกัน ด้านบนชั้น7ของห้างไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะจะมีนักท่องเที่ยวนะฮะอาจจะ มีบางท่านที่บ่ฮู้นะฮะที่บ่เคยขึ้นมาก็ลองขึ้นมาเบิ่งเด้อนะครับ จะเห็นถึงความงามและกับความตื่นตา แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ มาฝั่งนี้พี่น้องมาฝั่งนี้ โอ้โห งดงามพี่น้องงดงาม งดงามแห้งบอกกันเลยว่างดงามแห้งเนาะพี่น้องเนาะ งดงามแล้วก็ตื่นเต้นอลังการอัศจรรย์ใจ สิ่งนี้นะฮะเมื่อมาเมืองไทยท่านผู้ชมจะได้เห็นแน่นอนนะฮะ อย่าลืมอย่าพลาดเด้อนะฮะบ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะหรือว่า ฝั่งลาวเฮาเนาะถามมาเที่ยวประเทศไทยอย่าลืมมาที่ห้างไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะชั้น7นะฮะมองลงไปด้านล่างจะเห็น ระบำน้ำพุนะฮะต้องมาช่วง6 โมงเนาะพี่น้องเนาะ6 โมงจะเป็นภาพที่งดงามนะฮะ แล้วก็ช่วงทุ่มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นภาพที่มีแสงสีนะฮะที่ บอกกันเลยว่าตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ ประทับใจพี่น้องเอ้ยนะ ปลื้มใจแทนประเทศไทยนะที่มีสถานที่และก็ที่มีจุด ชมวิวที่สวยงามตระการตา แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห
ไปดูโดมกุหลาบ
ก็ถือว่าฝากไว้นะฮะสำหรับท่านใดที่บ่เคยมาเนาะพี่น้องฝั่งไทยที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ พี่น้องฝั่งลาวที่บ่เคยมาเที่ยวประเทศไทยนะฮะ ได้เห็นภาพบรรยากาศนี้ได้เห็นภาพของ น้ำตกนะฮะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบอกผิดอีกแล้ว ระบำน้ำพุเนาะพี่น้องเนาะ ที่ห้างไอคอนสยามบาวโบเองก็ถือว่าอัปเดตล่าสุดเลยวันนี้ล่าสุดเดือน6นะฮะปีพ.ศ. 2567นะฮะ หลายๆเทื่อที่บาวโบมานะฮะอาจจะเป็นคลิปหรือว่าอาจจะเป็นภาพเก่านะฮะแต่นี่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเป็นภาพอัปเดตใหม่ ล่าสุดเลยพี่น้องเอ้ยนะ งามบ่พี่น้องงามบ่ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจบ่ สวยงามพี่น้องสวยงามเนี่ย ความสุขนะฮะอิ่มเอิบใจนะฮะความสุขทางสายตาบอกเลยว่าที่นี่ประเทศไทย ที่นี่ไทยแลนด์ ความสุขนะฮะเมื่อมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยสยามเมืองยิ้ม มองไปอีกฝากฝั่งหนึ่งนะฮะ บนตึกนะฮะจะเห็นระยิบระยับนะครับพี่น้องเนาะ โอ้โห ค่ำแล้วค่ำแล้วก็ถือว่า แสงไฟกระยิบระยับฝั่งนี้ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวที่เซลฟี่ภาพงามๆภาพงามๆโอ้อะ พี่น้องมองไปด้านล่างเนาะบาวโบจะถ่ายจนจบให้พี่น้องได้เบิ่ง ระบำน้ำพุ ว้าว สวยงามแห้งพี่น้องสวยงามแห้ง
ไม่เอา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 ทำไม
สวยงามอีดีนะฮะบอกเลยว่าสวยงามอีดีเป็นยังบาโบถึงจะ บรรยายตลอดเลยเพราะว่าเนี่ยช่วงที่มันเปิดเพลงนะฮะจะมีเรื่องราวของลิขสิทธิ์นะฮะบ่สามารถเอา วิดีโอนี้ อัปโหลดลงทาง YouTube หรือว่า Facebook ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ต้องเว้าเพื่อแทรกกับเสียงเพลงนะฮะแทรกกับเสียงเพลงจะได้ เป็นการ แทรกเพลงเพื่อบ่ให้ ตัดเรื่องราวของลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะทางผู้ชมก็จะได้รับชมภาพบรรยากาศแบบสดๆเลยพี่น้องเอ้ยนะ โอ้โห ด้านล่างก็ถือว่าตระการตาด้านบนก็งดงามนะฮะ บาวโบเองก็ถือว่าภูมิใจนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อนี่คือประเทศไทยนะ ประเทศที่ศรีวิไลนะประเทศที่มีวัฒนธรรมที่สวยงาม ประเทศที่มีแหล่งท่องเที่ยวหลายๆสถานที่ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครต่างจังหวัดของเมืองไทยและเขตปริมณฑลของกรุงเทพมหานครนะฮะ อาหารการกินที่มีรสแซ่บนะฮะเอกลักษณ์ที่ถูกใจนะฮะ แล้วก็จะมีชุดที่มีเป็นชุดเอกลักษณ์นะฮะวัฒนธรรมไทยชุดไทยเนี่ยที่ ชาวต่างชาติชอบแล้วก็มาถ่ายแล้วก็ย้อนยุคเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นวัดอรุณราชวรารามเนาะพี่น้อง จบลงไปแล้วอย่างสวยหรูพี่น้องเลยนะ จบลงไปอย่างสวยงาม นี่คือการแสดงระบำน้ำพุว้าว นี่คือความสวยงามเด้อความสวยงามเด้อพี่น้องเลยนะ ว้าวมองไปด้านซ้ายนะจะเห็นเรือสำราญที่ รับนักท่องเที่ยวเนาะ ไปแล้วไปแล้ว2 ชั่วโมงกับการร่องเรือนะฮะ2 ชั่วโมงกับการชมบรรยากาศสองฟากฝั่งธนและฝั่งพระนคร คุ้มค่าแน่นอนเมืองไทยเนาะถ้าท่านผู้ชมมาเที่ยวนะหรือว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยนะ ขณะมาช่วงนี้นะฮะเป็นช่วง low season เด้พี่น้องเอ้ยนะฮะนักท่องเที่ยวก็ยังหลายคือเก่า นะฮะบาวผมเองก็ยังงงอยู่นะว่าช่วงนี้เป็นช่วง high season low season เนาะ เพราะว่าไปไซกันแล้วแต่จุดแลนด์มาร์คของประเทศไทยจะมีนักท่องเที่ยว หลายขนาดเลย ห้วย มีแมงจักจั่นพร้อมเด้พี่น้องเอ้ยนะความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะฟังด้านนอกก็ยังมีให้เห็นนะฮะ และก็ยังมีการแสดงระบำนะฮะ หรือว่าการแสดงน้ำพุนะฮะที่ตกจากดาดฟ้านะฮะด้านในห้างไอคอนสยามอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำเด้อพี่น้องเด้อนะฮะโอ้ จบลงไปอย่างสวยหรูและตระการตาเนี่ยการแสดงระบำน้ำพุนะฮะสำหรับคลิปนี้บาโบเองก็ถือว่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบาโบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเอ๋ยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้มื้อนี้สำบายดีสวัสดีครับว้าว เจอกันอีกแล้ว นี่คือนักท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเอ๋ยที่มาเที่ยวประเทศไทย ว้าวสวยงามครับสวยงาม สวยงามสวยงาม ทุกท่านครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศที่บาวเองนำมาฝากตอนทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะบนชั้น 7 ห้างไอคอนสยามเนี่ยท่านผู้ชมท่านใดที่มาเที่ยวประเทศไทยก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย มาชมบรรยากาศด้านบนแบบบาวโบแบบนี้นะครับพี่น้องครับ โอ้โหสวยงามขนาดเลยนะฮะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะฮะถ้าท่านใดที่มักนะฮะชื่นชอบคลิปวิดีโอของบาวโบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจได้พี่น้องเลยเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณา สวยงามหลายพี่น้องสำหรับมื้อนี้คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับสำบายดีสวัสดีครับ